แบรนด์สวัสดีค่ะ วันนี้วิไลกลับมาอีกครั้งกับชุดลูกไม้ดี wilaibrands นะคะ วันนี้วิไลนำชื่อรุ่นนะคะ G015 มาให้คุณแม่ได้ชมกัน G015 เป็นโทนสีเทา แขนระบายสวยๆแบบนี้เลย คอเป็นคอปีนนะคะ คุณแม่เดี๋ยวจะรูดซิปหลังให้ชมนะคะ รุ่นนี้เทาไม่เข้มมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณแม่จะสีผิวเข้ม สีผิวอมเหลือง หรือจะแบบดำเขียวดำเขียวบางคนก็เป็นได้เพราะว่าตากแดดกรำแดดกันมานานเนาะก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวซิปนะคะจับอย่างนี้รูดง่ายเนี่ยไม่ได้เป็นซิปที่รูดยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นทรงคอปีนนะแม่นะใส่สวยใส่สบาย ผ้าลูกไม้ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้แข็งอะไรมากมาย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ได้ซับลูกไม้ให้แล้ว เพราะว่าผ้าลูกไม้ไม่ได้แข็งมากสำหรับคุณแม่ที่มีผิวพรรณปกตินะคะ ไม่ใช่ผิวแพ้ลูกไม้ใส่แล้วไม่คันค่ะ วิไลก็ใส่แล้วไม่คันนะ ต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ย มีลักษณะของการผิวแพ้ลูกไม้ทำให้เขาเนี่ยใส่แล้วจะมีการระคายเคืองง่าย ก็จะควรจะเลือกเป็นรุ่นที่แบบว่ามีการซับลูกไม้ซับผ้าแบบนี้นะคะ ที่ร้านมีหลายแบบนะแม่นะเราก็เลือกให้เหมาะกับผิวเรานะคะ นี่ตัวนี้เป็นทรงคอปีนนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะซิปนะคะ คุณแม่ก็ดึงด้านล่างตึงๆนะคะ เวลาที่เราจะรูดนะคะ ดึงด้านล่างตึงๆแบบนี้แล้วก็รูดขึ้นปรื๊ดขึ้นไปนะคะ พอมันถึงกลางหลังแล้วให้แม่ดึงขึ้นข้างบน แล้วก็มือดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ได้ อันนี้วิไลใส่เสื้อสีสีอยู่นะคะ เพื่อให้เห็นว่าเนี่ย เป็นลายลูกไม้ที่เราไม่ได้ดูโป๊มันปิดตัวลายสีนะคะเนี่ย เนอะ แล้วก็ตัวแขนนะคะจะเป็นแขนระบาย ตัวนี้จะ oversize นิดนึงนะคะ เพราะว่าวิไลจริงๆอ่ะใส่ S นะคะ แต่เราจะมีเริ่มตั้งแต่ประมาณไซส์ M L XL นะคะ อันนี้นี่แขนก็จะเป็นแขนระบายแบบนี้ค่ะ ก็ยืนสวยๆ คอแบบว่าปีนๆแบบนี้นะคะ คอปีนๆขึ้นมาแบบนี้นะ คุณแม่ขารุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า G015 นะคะ มีด้วยกัน 3 สีค่ะ มีสีชมพู สีทอง และสีเทานะคะ แต่ว่าบางไซส์เนี่ยหมดแล้วถ้าเกิดคุณแม่โทรมาช้านะ ก็ถ้าคุณแม่ชอบใช่ยังไงนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ M อก 36 เอว 30 สะโพก 38 จนถึงไซส์ 4XL นะคะ อก 46 นะคะ เอว 38 เอว 40 สะโพก 48 นะคะ ก็สามารถโทรมาได้นะคะ สีเทาเนี่ย มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ใหญ่ถึง 46 เลย ผ้าลูกไม้ไม่ได้แข็งมากนะคะ ก็โอเคอยู่นะ ด้านในซับด้วยผ้าไหมอิตาลีนะคะ ถ้าแบบว่าคุณแม่จะเอาไปแก้เก็บเข้าตัวนี้ก็ง่ายก็คือ เลาะนะคะใครอยากเอาเข้ารูปเข้าไปนิดนึงการซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เป๊ะแต่ว่ารับรองว่าใส่สวยทรงเป๊ะเพราะว่าเหมือนเสื้อยืดอย่างเงี้ยค่ะเสื้อเชิ้ตเสื้อท็อปแบบเนี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องตัดเองแต่เราซื้อให้มันพอดีตัวมันก็ใส่สวยถูกต้องไหมแม่นะเสื้อลูกไม้ก็เหมือนกันแล้วรุ่นนี้เนี่ยมีกระโปรงในเซ็ตด้วยนะคะเป็นทรงสอบขาหลังถ้าคุณแม่ชอบใช่ยังไงวิไลมีหน้าร้านด้วยนะหน้าร้านอยู่ที่โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยกระทุ่มแบนถ้าคุณแม่ชอบใช่เนี่ยกริ้งกลางโทรมานัดเข้ามาที่ร้านได้นะคะที่เบอร์ 0953766659 หรือ LINE @wilaibrands นะคะใส่แอดก่อนแล้วก็ WILAI BRANDS อย่าลืมนะคะที่เนี่ยที่เดียวที่ทำให้คุณสวยชมชมอยและรับรองส่งของแน่นอนค่ะส่งไปทั่วโลก around the world คุณแม่ได้ของสวยๆได้ของไปใส่ให้แบบดู grand ดูพรีเมียมแน่นอนนะคะเรามีหลายไซส์นะคะแล้วก็หลายสีรวมไปถึงนะคะมีเสื้อชายที่จะ match คู่ให้คุณแม่ด้วยรับรองว่าใส่สวยดูพรีเมียมยกเซตเลยค่ะด้วยรักจากใจ wilaibrands